จะมาสมัคร Food Delivery นะครับ คนละครึ่ง แอปถุงเงินนะครับ สมัครฟรี กดเลื่อนอ่านนะครับ แล้วก็กดยอมรับ เลือก Food Delivery ที่ต้องการเพียงหนึ่งแพลตฟอร์ม เมื่อยืนยันสมัครแล้วไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ภายหลังตามเงื่อนไข โดยจะมีประมาณนี้นะครับ เราต้องเลือก รหัสอ้างอิงจาก Food Delivery Platform ไลน์แมน คือรหัสร้านค้าสามารถดูได้ในแอปวงใน ไลน์แมน เราเข้าแอปวงใน ไลน์แมน Merchant ตรงไหนฟ้า ตั้งค่า บัญชีของฉัน แป๊บหนึ่งนะหาก่อน อ๋อ นี่ เข้าตรงนี้นะครับ เข้ามาดูตรงนี้ก่อน GP 7% ทุกออเดอร์นะครับ กดตรงนี้นะครับ เลื่อน มันจะมีบอกเลขบัตรประชาชนของเราถูกปะ ที่เราเข้าให้ตรงกัน คือทั้งแอปถุงเงินกับตัวของไอเนี้ยต้องตรงกันนะครับ กดปุ่มนี่รหัสร้านค้าเจอแล้วนะครับแล้วก็กลับไปที่แอปถุงเงินนะครับ วางรหัสปั๊บ แล้วก็กดถัดไป กดยืนยันการสมัคร รอรหัสนะครับ OTP มาแล้ว ได้รับคำขอ สมัคร ผ่านเรียบร้อย ร้านค้าจะสามารถเริ่ม ขาย อาหารเครื่องดื่มในโครงการได้ โอเคงั้นกดกลับไป เรียบร้อยนะครับแค่นี้เองนะครับให้เขาลองกดดู ระบบใช้การตรวจสอบ กับแพลตฟอร์ม ไลน์แมน 1 วัน หากเกิน1วันกรุณา ปิด แล้วเปิดใหม่อีกครั้งนะครับโอเค เรียบร้อยนะครับ สมัครในแอปเดียวเองเหรอ อ้าวจริงดิ ไม่มีโลโก้เหรอวะ อ้าวเหรอไม่รู้เนี่ย ไม่กูมีแค่แอป ไลน์แมน แอปเดียว เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวถ้าเปิดขายกาแฟเดี๋ยวช่วยกันอุดหนุนด้วยนะเดี๋ยวไปนี่ก่อน ทำกับข้าวให้เมียก่อน